นำเสนอโดย Man City Fan Thailand อัลวาเรซบอกยังไม่เอาจริง ฮูเลียน อัลวาเรซกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกถึงเป้าหมายของซีซั่นแรกของเขาที่เอติฮัดสเตเดียมคือการปรับตัวกับการใช้ชีวิตที่อังกฤษอย่างสมบูรณ์แบบทุกมิติ จากนั้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จึงจะค่อยคลายพิษสงออกมา อัลวาเรซย้ายจากลิเวอร์เพลมาสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ลงสนามไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัดทุกรายการ ทำไปแล้ว สิบ ประตูและ สาม แอสซิสต์ โดยระหว่าง เก้า เดือนนั้นยังรวมที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์กาตาร์เวิลด์คัพมาได้ ความก้าวหน้าบนอาชีพการงานตั้งแต่อายุน้อยๆ ไม่ทำให้อัลวาเรซเหลิงยังขอก้มหน้าก้มตาซ้อมหนักเพื่อปักหลักยังเรือใบสีฟ้าให้มั่นคงที่สุด หลายสิ่งหลายอย่างเป็นเรื่องใหม่ก็รู้ตัวว่าเพิ่งมาอยู่ที่นี่แค่ แปดเก้า เดือน การเปิดปากผ่านใต้ซีสปอร์ต ผมก็พยายามสร้างความคุ้นเคย พยายามปรับตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนตอนที่ออกจากเมืองการซีนมาอยู่ที่กรุงบัวเอโนสไอเรส เรื่องดีของการอยู่ที่อังกฤษคือครอบครัวตามมาด้วยและแฟนสาวมันทำให้ชีวิตแต่ละวันมันง่ายขึ้น ผมรู้สึกดีต่อให้หลายๆคนบนเรื่องสภาพอากาศ เราทุกคนก็ทราบประวัติการทำงานของผู้จัดการทีมโจเซฟ เป๊ป กูดิโอลาแกคือหนึ่งในหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ดีที่สุดของโลก พยายามรับฟังและเรียนรู้หลายๆอย่าง แกเคยร่วมงานกับสุดยอดผู้เล่นของวงการ และคว้าแชมป์มามากมาย ใช่ไหม คุณสามารถเรียนรู้ได้เสมอ สามารถโตขึ้นฐานะผู้เล่นและผู้ชายคนหนึ่ง บทบาทของอัลวาเรซคือนั่งสำรองหอกเป้าให้เออร์ลิงฮาแลนด์ แต่ก็มีบางครั้งได้ประสานงานในแดนหน้าตั้งแต่แรก และนี่ก็เป็นคำกล่าวของคูเรียนอัลวาเรซที่บอกว่าซีซั่นนี้เป็นการปรับตัวเจอระเบิดฟอร์มและคายพิษสงออกมาให้เราเห็น กุนโดควงซิลวาเดทวันหยุดที่เมืองมิลาน อินคายกุดูกันควงแบร์นาร์โดซิลวาเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปออกเดทกับแฟนสาวของพวกเขาที่อิตาลีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา คู่หูจากทีมเรือใบสีฟ้าไปรับประทานอาหารที่ซาลูมาโยดิมอนตินาโปเลโอเน่ในเมืองมิลาน โดยซิลวาสวมชุดคอเต่าขณะที่กุนโดกันก็มาในลุคที่สบายๆ กุนโดมากับภรรยาของเขาซาร่าอาฟาอุยในขณะที่ซิลวาอยู่กับแฟนสาวอีเนสโตมัสเพื่อรับประทานอาหารกลางวันในเมืองทั้งสี่คนนั่งที่ลานของอาหารเพื่อรับประทานอาหารแบ่งปันเรื่องตลกให้กันและกันในช่วงวันหยุดกลางสัปดาห์ ในโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมของอาฟาอุยทั้งซิลวาและกุนโดกันหัวเราะด้วยกันในขณะที่รอบด้านหลายล้อมไปด้วยอาคารบากันติวอลเช็กซี่อันเก่าแก่ที่ร้านอาหารตั้งอยู่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนักที่กองกลางทั้งสองจะมีวันหยุดหลายวันในช่วงกลางสัปดาห์เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันของซิตี้ที่ต้องลงเล่นหลายเกมต่อสัปดาห์ตลอดช่วงที่ผ่านมาเป๊ป กูดิโอลากระตุ้นให้ผู้เล่นของเขาลืมฟุตบอลในวันอาทิตย์และสนุกกับเวลาว่างหลังจากการเอาชนะนิวคาสเซิลในวันเสาร์ เขากล่าวว่าตอนนี้มันดีที่ไม่ต้องคิดอะไรมากวันหยุดสองวันสำหรับทุกคนเราต้องการมันเพราะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ที่สาหัสสำหรับเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเกมที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมเยือนการเดินทางไปเยือนตอนนี้เป็นวันหยุดสองวันผมอยากให้สองวันนี้พวกเขาลืมฟุตบอลถ้าทำได้ สนุกกับเวลาว่างกับเพื่อนๆและครอบครัวหรืออะไรก็ตามจากนั้นวันอังคารถึงวันเสาร์เราจะมีเวลามากพอที่จะรีเซ็ตตัวเองและทำมันอีกครั้ง ก็เรียกว่าเอาบรรยากาศชิวๆของทั้งสองมิดฟิลด์ตัวฉกาจของเรือใบสีฟ้ามาฝากแฟนๆนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับเราเหล่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าเป็นเจ้าของเสื้อ Man City Fan Thailand ได้แล้ววันนี้มีสองสีให้เลือกฟ้าขาวราคาเดียวสองร้อยห้าสิบบาททุกสีทุกไซส์เอาไว้ใส่เชียร์ใส่เล่นใส่เที่ยวเพื่อบ่งบอกความเป็นเรือใบสีฟ้าของพวกเราสั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน